กี่โมงแล้วครับ
ถ้าเจอหวีหนูบอกด้วยนะหวีสีชมพูอะหาไม่เจอ ห้องใหญ่เกิน เฮ้ยน้องคิวเนี่ยให้เอาเสื้อมาเปลี่ยนแล้วเวลาไปถ่ายรูปก็เสื้อเดิมอ่ะ ถ่ายคลิปน้องหิวไม่พอเลยมือสั่น <laughs> น้องบอกจะกินทั้งหมดเลย
<laughs> เริ่มยา
ทีวียังไม่ได้ดูเลยมองแต่ไกล
โอ้ยใช้ได้เนี่ยเหลือไม่ชิ้นอ่ะ
ถ้าซื้อแบบ6 ชิ้นก็ไม่น่าพอ
เจ๊จมูกไว กินปลาไอ้รถขนปลานะ
แล้วคนเพิ่งตื่นเลยเนาะ
เปิด
<laughs>
เปิดประตูมาโอ้โห
แล้วคนเพิ่งตื่นอะ
อีหยังวะ
ตื่นมาหนูให้ไปตีแมงสาบให้ลุกขึ้นไปตี
ถ้า
ตาแดงกลับไปตี
ถ้าประมาณว่าแบบมันเป็นหน้าที่ที่ต้องไปจัดการ <laughs> แล้วก็กลับมานอนต่อ เฮ้ย
เอาอีกที่หนึ่งนะ อ๋อเนี่ย นั่นเอายิ่งแสบเลย
<laughs> ไม่ใช่ว่ากลัวหมดแล้วนะทำไมมันเหลือเยอะจังวะ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อ๋อ มีถ้วยมีจาน ด้านล่างมีอะไรเนี่ย มีเขียงอันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็พร้อมเลยนะ มีอุปกรณ์ทำอาหาร ครบครัน อ่า ทำไมโต๊ะสองฝั่งนี่มันไม่เหมือนกัน <laughs> โอ้ เสียงดังไปหน่อยขอนั่งสักหน่อย ดีเลยเนี่ย โต๊ะเก้าอี้ก็ ประตู ก็ทำดูกลมกลืนนะเป็นเหมือนฝา ไม้ทำด้วยไม้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งมั้ง เปิดได้ก็เป็นส่วนของแม่บ้านนะ ทำความสะอาด ยังเหลือหนึ่งชิ้น งานนี้ไม่อดตายแล้ว ข้าวเกรียบ ซื้อมาจากตลาดเมื่อตอนเย็น กินไปบ้างแล้วล่ะ ก็ อร่อยนะนี่เสียดายซื้อมาถุงเดียว ข้าวเหนียวไทย กับ ไก่ทอดฝรั่ง โอเคมากเลยนะ ตกแต่งสวยงามเหมือนในเรือ สำรวจ โคลัมบัสอะไรทำนองนั้นนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ขอจัดการกับ ไก่ทอดชิ้นสุดท้ายเนี่ย อย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs>
เอ้าแล้วน้องไม่ห่มผ้าเหรอ
ผม
ไม่ผ้าหนูก็ทับผ้าพ่อ ผ้านวมอ่ะ เอ้าหนูไม่ห่มผ้านวมหนูทับผ้านวมอ๋อ <laughs> โคตรจะยังหนาวอ่ะ
เอาพ่อทำไมนอน เกินไปหาลูกแท้ล่ะเนี่ยทางนี้เหลือเยอะแยะเออเบียดน้องก็ เอา
<laughs>
<laughs> หนูไม่เอาตัวซุกเข้าไปในอีก อีกรอบ
ซุกแล้วเมื่อกี้ก็สงสัยมานั่งลือน้องลือรอบสองแล้วเนี่ย พอขึ้นไปข้างบนนู่น เห็นรถไฟเลย สถานีสวยนะ มีอะไรบ้าง โอ้ยเยอะอยู่
คนเจอร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านไอ้นี่ฮะเก๋าจะกินอะไร
ฮะเก๋ามันคืออย่างวะ
พวกขนมจีบซาลาเปาอ่ะ
อ๋อ
เอาแหละให้เกิดแล้วมือเดี๋ยวค่อยหยิบกินให้น้องป้อน
เนี่ยเดี๋ยวตอนลงไปนี่แม่ก็เขียนใบสมัครเป็นแม่บ้านเขา ไว้เลย
เผื่อเขาเปิดรับสมัคร
ขอเรียนเชิญเนอะ ออกไปบริโภค
เดี๋ยวไปห้องนู้นด้วยจะได้ ปีใหม่ ปีใหม่สวยสวย
อันนี้ไข่ใบพัดก็เป็นเมนู
แล้ว ถ้าหนูชอบซอสพริกก็ใส่
เฮ้ยแต่ของพ่อไม่เหมือนชาวบ้าน
ทำไม
ทำไมพ่อไม่มี <laughs> ไม่มีไอ้นี่นะ
โอ้นี่มีไข่สองลูกอ่ะ
สองลูกเหมือนกัน
เขาลืมเนาะ ลืมเขาดอกมั้ง
หมดพอดีมั้ง
มันทำอย่างนี้ได้ยังไงเหรอ
ไม่มีฮอทดอก
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย
ไปเรียกแม่บ้านมาสิ
หมดพอดี
แม่บ้านทำอะไร บอก
เป็นเด็กๆกินเยอะๆเยอะๆไม่โต
น้องติดโทรศัพท์วะ แก้วกาแฟพ่อกินกาแฟหมดดีนะจะได้ทีเดียว
นะจัดโต๊ะเข้าให้เรียบร้อยนั่นแหละ